สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับด่านที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมมาดูกันเลย สี่สิบแปด สีเขียวกับ เจ็ด ลูกกลิ้งสีน้ำตาล ให้มา ยี่สิบสี่ move นะครับ ไอเทมปลามาก่อนครับ
ดีงาม เลิศอ่ะ
จะลวดแนวตั้งมาอีกลูกหนึ่งครับ
เลิศอ่ะ
มาเลยกงจักรหลักสีของเรา
ดีงาม ยอด
ตอนนี้เรา เหลือสิบสองมูฟนะครับ
เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ
จัดไปอีกดอกครับผม โอ้โห
สุดๆไปเลยอ่ะ
งานนี้ต้องผ่านนะครับไม่ผ่านแม่ตีนะครับวันนี้ สีเขียวเราได้ครบแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ อ่า ลูกกลิ้งสีน้ำตาลนะครับจัดไป
สุดยอด
ตามที่จะลวดลงมา เอ้ยผ่านไปแล้วครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกด subscribe ช่อง SukSomJai ไอทีด้วยนะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
สามดาวไหม สามดาวจัดไป
สุดยอด เลิศอะ
ยากนะครับด่านนี้ พยายามทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่มจำนวนของ candy ให้ได้ เพื่อมีโอกาสสร้างไอเทมพิเศษนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำลายไปนะครับ สวัสดีครับ